เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำ ว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ ยารอซูลัลลอฮ์ ท่านก็เป็นเด็กกำพร้า ที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธา ยาฮะบีบัลลอฮ์ ยารอซูลัลลอฮ์ ท่านก็เป็นเด็กกำพร้า ที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธา ยาฮะบีบัลลอฮ์ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยะตีมทีวีทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ บ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่างให้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ วันนี้เรามากันที่บ้านเลขที่ 90/2 หมู่ 9 ตำบล ตะโละดือรามันนะครับอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีมาทำอะไรกันบ้านนี้พี่น้องคงเห็นนะสภาพ ซึ่งไฟไหม้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีลูกกำพร้าด้วย2คนนะครับ เจ้าของบ้านคือนายมะอิซอลาเตะปัจจุบันอายุ59ปีนะครับ อาชีพเนี่ยกรีดยางเนี่ยคือ มะอิซอแล้วครับ บิดาของเด็กก็คือคุณ รอฮะดอลเลาะนะครับ เสียชีวิตเมื่อปี 2563 นะครับหัวใจวายมารดาคือคุณนุรไอนีลาเตะ ปัจจุบันอายุ36ปีนะครับอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันให้คุณอิสมานโซนิลีเนี่ยนะครับได้ถ่ายทอดนะครับได้แปลกันนะครับพี่น้องของเราพูดได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีผู้ประสานงานคอยได้ให้แปลกันนะครับผมจะถามแล้วก็เดี๋ยวคุณอิสมานก็ยื่นไมค์ให้กันต่อเป็นยังไงในช่วงที่ไฟไหม้นะครับ มาอิซอนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรตอนไฟไหม้
Ya, besok ya tekah berlaku tu eh. Besok duduk mana?
Tekah berlaku
เราถือไว้
Duduk di Nak. Nak di <laughs> Luk Rame.
Ya, ya.
เขาไปทำอะไรนะ
Gi di Nak.
Ha, gi di Nak.
Piye mana tu?
Pasar pukul 4.30.
ก็ช่วงที่เกิดเหตุ
ครับ
แกก็อยู่ที่ตลาดนัด
อ๋อ ไปตลาดนัด
ไปตลาดนัด ก็ช่วงประมาณ 4 โมงครึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆ เป็นอะไร สายไฟลัดวงจรหรือตั้งไฟอะไรไว้เปล่า ติดจุดไฟอะไรไว้
Hek pop le, hek hok makan.
Tak tahu lah. Kelik dia mau gitu ke atau pi nyala.
อ๋อ ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับผม
กลับมาก็เกิด
กลับมาก็มีคนไปตามที่ตลาดว่าที่บ้านเกิดไฟไหม้ แกก็เลยรีบกลับมา
ครับ แล้วเป็นไง ดับทันไหม ยังไงอะ ไม่ทันนะ
Tekoh beso kelik tu, api duk make saro mano?
Api tengoh duk kuat, duk nyalo. Lepas tu tak gebah, tak khabar.
Tak khabar apo
tak khabar.
Lepas tu, lepas tu?
Lepas tu demo mai bagi roba ni. Oh.
ครับ ก็ตอนที่แกกลับเข้ามาบ้าน ก็ตอนนั้นไฟก็กำลังโหมอยู่
โอ้กำลังลุกเลยนะ
ครับผม กำลังลุกเลย แกก็หมดสติเลย ล้มเลย
เป็นลมเลย
ครับผม เป็นลมเลย ก็
ตกใจนะ
ตกใจก็มีคนพาไปโรงพยาบาล
อ๋อ
ครับผม ก็พอตอนที่รถดับเพลิงมา ตรงนี้ก็จะเริ่มมอดแล้ว จะเริ่มนั้นนะ เพราะว่าไปลามอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ครับ
ไปลามอยู่หลังนู้น
ครับ
แต่ว่าดีที่ว่าจะมีเพื่อนบ้านเนี่ย ก็เอาไอ้พวกข้าวของข้างในบ้านนู่นน่ะ เอาออกมาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าดูแล้วตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว แกก็เลยเอาไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ ตู้อะไรแบบนี้ ขนเอาออกมาก่อน
ครับ
ครับ มันก็เลยพอไฟมันลามตรงนู้น พอมันตก ไม้ข้างบนมันตกลงมา ก็ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไร เป็นฟืนแล้ว เป็นเชื้อเพลิงแล้ว
ครับ
ครับ ก็ดับเพลิงมาก็ได้
นี่ยังพอเหลือซากอยู่บ้าง
นะ ครับผม
จะทำได้ไหม ดูสภาพแล้วไฟมันไหม้เสาหมดแล้วเนี่ยนะ ก็คงยากนะ
ก็คงยาก ต้องรื้ออย่างเดียวละ สร้างใหม่ละ
นะพี่น้องครับ นี่เป็นสภาพบ้านของพี่น้องเราที่เกิดปัญหานะ ประสบอัคคีภัย
ครับ
นะ ได้รับข่าวสารประสานงานจากยีรอหมัดเรืองป่าก็ได้ดำเนินการมาถึงนี่นะครับ แต่บ้านนี้มีลูกกำพร้าอยู่ด้วยอีกสองคนนะ คุณแม่คือคุณนุรไอนีนะครับ คุณพ่อเขาเป็นอะไรเสียชีวิตแนะนำ
เป็นหัวใจวาย
หัวใจวายนะ ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ 26
ครับ เป็นไง ไฟไหม้เนี่ย เราตอนนั้นรู้สึกยังไง เห็นสภาพบ้าน
ก็ตกใจ
นะ ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
ตอนนี้ ฮะ
เชิญ เพราะเราอยู่มาเลไง
อ๋อ ไปอยู่นู่น
ก็เลยโทรมา น้องโทรไปแล้วก็ <laughs> เลยตกใจ
ตกใจนะ
จ้ะ
ตอนนี้ไปพักอาศัยกันที่ไหนอะ บ้านใคร
มาตอนที่เกิดเหตุนั้นไปพักอยู่บ้าน
บ้านญาติข้างนอก
นาเก
บ้านญาตินะข้างนอก
ครับ คืนหนึ่ง
ครับคืนหนึ่งแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้นะ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เรียนที่ไหนชั้นอะไรแล้ว
บิติง
ครับ
โรงเรียนบ้านบีติง ใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆนี้นะ
ครับผม
เด็กชายมุฮัมมัด อัสรัฟนะอัสรัฟดอลเลาะนะครับอายุ6ปีครับแล้วคนที่2คือมุฮัมมัด
อัสรอฟ
อัสวานนะครับดอลเลาะอายุ5ปีเหมือนกันวันนี้ผู้กองฟารุกไวยศิลป์นะฮะในฐานะประธานมูลนิธิเนี่ยได้คุณมนตรีสมานวนิชคุณอายุปิ่นทองทีมงานของเรา
ดอลลาร์
Bee Yee เนี่ยมากันครบทีเดียวนะครับเดี๋ยวเชิญมาด้านนี้เราจะมอบปัจจัยให้กับพี่น้องของเราที่ประสบอัคคีภัยนะครับบ้าน ไฟไหม้นะฮะตรงนี้เนี่ย ได้ให้ประธานมูลนิธิได้พบกับพี่น้องหน่อยนะฮะปัญหาประสบอัคคีภัยตรงนี้จะช่วยเหลือกันได้อย่างไรนะฮะเชิญครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้เราได้มาลงพื้นที่นะครับมาพบบ้านของครอบครัวกำพร้าที่ถูกไฟไหม้ เราอยากจะบอกว่า เธอเนี่ยเป็น คนที่ถูกทดสอบเยอะนะครับ ทดสอบแรกก็คือการสูญเสียสามีไป
ครับ
อันนั้นก็เป็นกลายเป็นหญิงม่าย ทดสอบที่สอง บ้านที่อยู่อาศัยก็ถูกไฟไหม้
ครับ
และถูกทดสอบที่สามก็คือความยากจน เธอต้องดิ้นรนไปทำมาหากินอยู่ที่มาเลเซีย
อืม
เพราะว่าที่บ้านนี้เมืองนี้ที่บ้านเกิดของเธอนี้ มีรายได้วันหนึ่งไม่ถึง100 บาท กับแรงงานที่เธอจะต้องทำ เธอก็ต้องดิ้นรนไปทำงานที่มาเลเซียก็อาจจะมีรายได้วันละ 400-500 บาท พอที่จะได้นำเงินมาส่งลูกได้เรียน พอเธอไม่อยู่บ้าน บ้านก็มีอุปสรรคก็ถูกไฟไหม้นะครับอันนี้เป็นบททดสอบที่เธอจะต้องตระหนักเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ให้กำลังใจนะครับขอให้เธอได้ทบทวนชีวิตนะแล้วก็ให้รู้ว่าอัลเลาะห์นั้นยังรักเราเป็นห่วงเรา ให้เราได้คิดให้ตระหนักคิดให้มากนะครับว่า เรานั้นต้อง แสดงความใกล้ชิดอัลเลาะห์ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอัลเลาะห์เหมือนอัลเลาะห์เตือนเรานะครับว่าเราถูกทดสอบนะครับก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ให้รำลึกถึงอัลเลาะห์เยอะๆนะครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้คุณมนตรีมาด้วยนะฮะวันนี้ผมเดินอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นสภาพบ้านแล้วเราตกใจเหมือนกันนะ
ครับ
บ้านนี้เป็นบ้านลูกกำพร้าด้วยฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ก็ พอได้ข่าวจากท่านละหมัดนะฮะเรื่องปาด
ครับ
ก็ เราก็ได้มากันนะฮะเคยคุณอายุได้ เข้ามาดูก่อนนะครับก็เห็นจากสภาพบ้านเนี่ย เป็นบ้านหลังคงอยู่กันมานานหลังนี้นะฮะอยู่กันมานานนะฮะหลายคนเลยเพราะว่าเป็นบ้านค่อนข้างจะ อายุมากนิดนึงนะฮะแต่ก็น่าอยู่แต่หลังจากที่โดนไฟไหม้นี่นะครับบททดสอบแล้วเนี่ยนะครับบ้านที่เคยน่าอยู่อาศัยเนี่ยกลับ คุ้มแดดคุ้มฝนเนี่ยกลับไม่ได้อยู่แล้วนะฮะต้องไปอาศัย ญาติญาติอยู่กันนะครับพี่น้องโดยเฉพาะบ้านหลังนี้ ดูแลเด็กกำพร้าอีก2คนนะครับเพราะว่าการทดสอบครั้งนี้นะฮะทำให้เราได้ข้อคิดหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเด็กกำพร้า2คนนี้ก็ต้องเขาเรียกว่ามีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแล้วก็มีที่เรียนด้วยนะฮะโดยเฉพาะคุณแม่ตอนนี้ต้องไปทำงานต่างแดนนะฮะทำให้นอกจากว่า ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ในเรื่องของความอบอุ่นนะฮะก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าทำหากินที่นี่ค่อนข้างจะลำบากนะฉะนั้นพี่น้องครับอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับให้ เด็กนะครับ กำพร้า2คนแล้วก็บ้านหลังนี้นะฮะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพี่น้องนะครับก็เชิญชวนพี่น้องครับนะฮะมาช่วยกันให้ พี่น้องได้รับความอบอุ่นนะครับจากที่อยู่อาศัยนะครับหลังจากที่ถูกทดสอบแล้วนะครับนั้นเราก็จะถูกทดสอบเหมือนกันนะฮะในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องนะครับเพราะทุกคนช่วยกันคนเล็กคนน้อยนะครับเพื่อให้บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้เด็กกำพร้า2คนได้อยู่อาศัยอย่างอบอุ่นครับ
ครับ ต้นฮะมาตีคุยยุบอีกคนหนึ่งนะฮะที่พานำคณะเรามาเนี่ยเห็นสภาพแล้วตกใจเหมือนกันนะบ้านพี่น้องเรา
ครับก็ เรื่อง เขาบอกว่าอะไรนะขโมยขึ้นบ้านหลายครั้งก็นะ
ไม่เท่า
มันไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวเนี่ยนะ ไฟไหม้เนี่ยก็หมดเลยอะทุกอย่างนะครับก็ชาเลาะห์นะ พี่น้องเราเนี่ยพี่น้องมุสลิมมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเห็นอกเห็นใจพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟไหม้เนี่ยนี่หลังก่อนหน้านี้ก็น้ำท่วมมานะแถวเนี้ยนะ
ครับ
ก็นี่เกิดเพลิงไหม้อีกก็อินชาอัลเลาะห์นะครับพี่น้องเราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน มียาตีมทีวีเราก็ได้รับทราบข่าวสารก็ได้มาเยี่ยมเยียนกันนะครับบอกบุญให้พี่น้องได้รับทราบครับ
ให้ผู้กองฟารุกได้มอบปัจจัยให้กับ คุณพ่อนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ไว้ดูแลให้ลูกกำพร้าด้วยนะครับ เชิญครับ มานี่แหละเดี๋ยวนี้จะถามเขาด้วยว่าเขา รู้สึกอย่างไรกับการที่เราได้มาเยี่ยมเยียนกันตรงนี้นะฮะเชิญ
Tu dia mau nak tanya besok sikit kata besok perasaan besok pasal lagu mana ni dia mau mari ziarah dah beri mari melawat lah mudah dah dah besok bahasa kena
Masa suka hati lah.
Ya.
Suka hati jadi dia mau pakai hari tolong.
Ya.
Ramai-ramai tu rasa gembira lah.
Gembira dah ada sabut-sabut dah.
<laughs> Ada sabut-sabut tu jadi hingga sikit.
Ya. Ya. ก็ besok ก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับซาบซึ้งใน น้ำใจของทีมงานและก็ทุกท่านที่ได้มามอบให้กับครอบครัวเขาก็มีความ ก็รู้สึกว่าแกก็รู้สึกว่าตอนนี้แกกำลังใจก็เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าแกล้มด้วยวันนั้นแกล้มแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือไม่ยอมคุยเลยผมมา พูดแกก็ไม่ยอมพูดตอนนี้ก็เริ่มยิ้มออกได้แล้ว
อัลฮัมดุลิลลาห์
ครับก็ เบโซก็ ขอขอบคุณทีมงานและก็ ทุกท่านนะครับที่ได้มาเยือนวันนี้ครับ
ท่านเองอยากจะบอกอะไรกับ พวกเราด้วยนะเชิญในสังคมพี่น้องที่แบ่งปันช่วยเหลือกันมา
ครับผม ก็อย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อกี้นะครับว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับครอบครัวที่มีความเปราะบางอย่างครอบครัวของแบโซแล้ว อะไรอะไรมันก็ดูหนักหนักหนักเป็นทวีคูณเลยก็แต่ก็ว่าดีอย่างหนึ่งที่ เราเป็นมุสลิมนะครับเรามีพี่น้อง เมื่อวานก็ มากันหลายๆทีมงานมาให้ความช่วยเหลือกันก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพครับนี่คืองานกิจกรรมของมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับ เราได้รับข่าวสารเนี่ยเรามีความสามารถมาได้เราก็จะมาดูแลกันนะครับให้ผู้กองฟารุกปิดท้ายตรงนี้นะครับเชิญฮะ
ครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับให้พวกเราได้มั่นคงอยู่กับศาสนาของอัลเลาะห์นะครับแล้วก็ต้องเรียนเชิญพี่น้องด้วยถ้าเกิดว่าพี่น้อง มีพอกำลังพอนะครับอยากจะให้พี่น้องได้ มีส่วนร่วมในการบริจาคเพื่อที่จะได้สร้างบ้านให้เขาต่อไปครับ
ครับเอาละครับเวลาของบ้านนี้มีคนห่วงใยหมดลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการหรือพี่น้องต้องการที่จะร่วมบริจาคให้กับครอบครัวนี้ก็สามารถติดต่อมายังหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหรือหมายเลขบัญชีนี้นะครับแจ้งว่าให้กับครอบครัว นี้ได้นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการลาไปก่อนครับวิลาตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย